โอเคค่ะ กด Open Network นะคะ กด Change Option ค่ะ กด Internet กด Property นะคะ แล้วก็กด Local อะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งวงแลนนะคะ 192168 และเลขวงแลนของเรานะคะ แล้วก็เลขเครื่องค่ะ แล้วข้างล่างนะคะ ตั้งเป็น 8 นะคะ ทั้งหมดเลย กดโอเคได้เลยค่ะ กดโอเคนะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาสร้างโฟลเดอร์กันนะคะ เพื่อแชร์กันนะคะ กด This PC ค่ะ กด Drive C นะคะ แล้วก็เขียนเลขประจำตัวนักเรียน แล้วก็ชื่อของเราค่ะ
เครื่องแชร์สามเครื่องสองเครื่องใช่ปะ มันมีแอดมินสองเครื่องใช่ไหม มีแอดมินเครื่อง
ทีนี้นะคะเราจะเอารูปมาใส่ในโฟลเดอร์นะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีกเครื่องหนึ่งกันนะคะ เป็นเครื่องที่ 2 กดเหมือนเดิมค่ะ Change Adapter กด Property นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเลขวงแลนเลย วงแลนถ้าจะทำให้แชร์ได้ต้องเป็นเลขวงแลนเดียวกันนะคะ โอเค เราตั้งเป็นเลขวงแลน 14 นะคะ แต่เครื่องนี้เครื่องเป็นตั้งเครื่องที่ 2 นะคะ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า 2 เหมือนเดิม เพราะเราจะจำกัดแค่ 2 เครื่องในการเข้าถึง แล้วก็เขียน 8 8 ลงไปเลย กดโอเคได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการมาแชร์เครื่องที่ 1 กัน เรากดโฟลเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ กด Give Access กด Specific นะคะ แต่เราเพิ่มอันนี้เป็น Everyone นะคะ กด Read and Write นะคะ กด Done ได้เลย โอเค เรามาดูเครื่องที่ 2 กันนะคะ ว่าจะเครื่องไอ้ว่าโฟลเดอร์เราจะมาไหม กด backslash เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์เลขเครื่องที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เครื่องที่ 1 นะคะ 192.168.14.1 ค่ะ เห็นไหมคะ โฟลเดอร์เราเข้าแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการ map drive นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ map drive กันค่ะ แล้วเราจะ search หาโฟลเดอร์เราเมื่อกี้เลยค่ะ โอเค แล้วเราก็กดคลิกขวาเลยค่ะ แล้วก็กด Map Network Drive นะคะ แล้วก็กด Finish ได้เลย แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ